สวัสดีครับ บรรยากาศ ฝนตกปรอยๆนะครับ วันนี้มาตัดหญ้าของพ่อตานะครับ แปลงหญ้าของพ่อตา หมู่บ้านก็ไม่ได้ไกลกันมากนะครับ พอดีแกปลูกไว้เยอะ ก็เลยแกตัดไม่ทันนะครับ แกเลยให้มาตัด ตรงนี้มันจะเป็นแปลงหญ้ากินนีนะครับ น่าจะเป็นกินนีบอมบาซ่านะครับ ตรงนี้แกปลูกไว้ก็เยอะพอสมควร เยอะจนวัวแกกินไม่หมดนะครับ ถ้าปล่อยไว้นาน ก็จะลำต้นมันก็จะแข็งนะครับ วัวก็จะกินไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ปกติทุกปี 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็จะมาตัดแปลงนี้อยู่เป็นประจำนะครับ เพราะว่าวัวแกมีไม่เยอะครับ ประมาณไม่น่าจะถึง 10 ตัว ประมาณ 10 ตัวครับ แต่แกปลูกหญ้าไปเยอะครับ มันกินไม่ทันก็เลยมาตัดนี่ครับ พวกนี้ก็เริ่มยาวละ ตรงนี้นะครับ ก็ตัดไปเนี่ยครับ เพิ่งจะตัดเสร็จยังไม่ได้เอาขึ้นรถ ก็ทางนู้นนะครับ ไกลๆนู้นก็จะเป็นโมลาโต้2นะครับ ก็เห็นเมื่อเช้าแกตัดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ การเลือกหญ้านะครับที่จะมาปลูกนะครับ ก็ให้อันดับแรกเลยนะครับ ให้คำนึงถึงพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่เหมาะสมที่เรามีนะครับ พื้นที่ที่เรามีนะครับ ว่าเราจะปลูกหญ้าแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ดอนอย่างนี้นะครับ น้ำไม่ท่วมอย่างเงี้ยพวกหญ้าที่ให้ผลผลิตสูงอย่างพวกกินนีนะครับ กินนีไม่ว่าจะเป็นกินนีมูริเวอร์ กินนีสีม่วง กินนีบอมบาซ่าอะไรพวกนี้นะครับ สามารถที่จะปลูกได้นะครับ เพราะว่าเขาจะให้ผลผลิตสูงแล้วก็โตเร็วนะครับ คือยาวเร็ว ยาวไวประมาณนั้นนะครับ ส่วนใครที่มีพื้นที่ที่แบบที่ลุ่มน้ำขังนะครับ ที่ไม่เหมาะกับหญ้าพวกนี้ก็ปลูกพวกหญ้านายหญ้าแพงโกล่าอะไรพวกนั้นก็ได้ครับ พวกหญ้าหลงซูเปอร์แม็กมันมาเลอะไรพวกนี้แต่พวกนั้นหลงซูเปอร์แม็กมันมาเลอะไรพวกนี้ผมยังไม่เคยปลูกนะครับ แต่เห็นเขาว่ามันทนแล้งทนน้ำขังนะครับ แต่ทนแล้งหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่ชัวร์เพราะว่าผมไม่เคยปลูก แต่เท่าที่ดูก็น่าจะทนแล้งพอสมควรอยู่เหมือนกัน เพราะว่ารากเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ก็หลักๆก็คือเราเลือกอันดับแรกเลยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกหญ้าที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่นะครับ อันดับต่อไปก็คือ ง่ายต่อการจัดการของเรานะครับ บางคนอาจจะเลี้ยงวัวเยอะนะครับ เลี้ยงวัวเยอะ แล้วถ้าสมมุติว่า ผมยกตัวอย่างเนาะ ถ้าเลี้ยงวัวเยอะ ถ้าสมมุติเราไปปลูกหญ้า เนเปียอะไรพวกนี้ครับ บางทีเราก็ต้องมาเสียเวลาที่จะมาตัดมาแล้วก็มาสับให้กินนะครับ เพราะว่าหญ้าเนเปียถึงแม้จะให้ผลผลิตที่สูงครับ แต่บางทีเราปล่อยไปนานเกินไปนะครับ ลำต้นเขาแข็งเนี่ยเราก็ต้องมาบดมาสับนะครับ ก็ต้องมีเครื่องบดสับด้วย ถ้าสมมุติว่าเราตัดอ่อนเกินไปนะครับ บางทีมันก็จะตายง่ายนะครับ เนเปีย จากเท่าที่ผม ปลูกมานะครับ ถ้าเราตัดอ่อนเกินไปเนี่ย บางทีก็ตายไปเลยก็มีนะครับ ทำให้มัน ยากต่อการจัดการของผมนะครับ แล้ววัวควายผมมี ประมาณเกือบๆ20ตัวอย่างเงี้ย ทั้งวัวทั้งควาย ถ้าจะ ปลูกเนเปียแล้วมาสับให้กินเนี่ยคงไม่ทันเวลานะครับ ก็เลย ที่แปลงของผมเนี่ยก็จะมีแพงโกล่านะครับ เป็นหลักเลย ตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้แหละครับหญ้าแพงโกล่าหญ้ากินนีแล้วก็มีหญ้าธรรมชาตินะครับ ที่ผม ตัดอยู่ทุกวันนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่บางที หลายคนมองข้ามนะครับ ถึงแม้ว่าจะ เลือกหญ้าที่เหมาะสมแล้วแต่ บริเวณพื้นที่นะครับ บริเวณพื้นที่แล้วก็ต้องดูด้วยนะครับ อย่าง หญ้าที่ไม่ค่อยทนนะครับ บางทีมันจะมีพวกไก่ ถ้าสมมุติว่าเราปลูกหญ้าในหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับ พวกไก่พวกอะไรพวกเนี้ย ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าอย่างเนี้ยครับ หญ้ากินนีเนี่ยมันจะไม่ทนนะครับ ไม่ทนกับเวลาที่เราตัดใช่ไหมครับ มันโตเร็วครับ มันจะงอกขึ้นมาเลยนะครับ ใบมันนะครับ ใบอ่อนเนี่ยเป็นอาหารที่ไก่มันชอบมากเลยครับ พอไก่ บางทีเราไม่ได้เลี้ยงไก่แต่เป็นไก่ชาวบ้านอย่างเงี้ยครับ เราเอามา เราตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยไก่ เข้ามากินได้เนี่ยครับ หญ้ามันก็จะตายนะครับ ผมเคยแล้วครับ ในพื้นที่ของผมนี่แหละนะครับ ตัดปุ๊บ นะครับ พอหญ้าเกิดขึ้นมาหน่อยหนึ่งยาวนิดนึงนะครับ ประมาณนิ้ว2นิ้วอย่างเงี้ยครับ ไก่มากิน แล้วก็มันโตไม่ทันนะครับ ไก่ จิกกินหญ้าหมด หญ้าตายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีมันก็ หลายๆเรื่องนะครับ หลายๆอย่างที่เราจะต้องจัดการอันนั้นเป็นเรื่องของการจัดการ แต่ถ้าเราปลูกอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงไม่มีไก่อะไรพวกนี้ครับ เนี่ยครับปลูกได้ครับพวกนี้ นะก็ประมาณนั้นอย่างหญ้าหวานอย่างเงี้ยยิ่งไก่ยิ่งชอบเลยนะครับ ถ้าปลูกในข้างๆบ้านที่มีไก่ที่เราเลี้ยงไก่เนี่ยไม่เหลือครับตายหมด จากประสบการณ์ที่ผมเจอมานะครับ ก็เลย อยากจะมาแชร์นะ มาแชร์ว่าเราควรจะปลูกหญ้าสายพันธุ์ไหน ที่มันจะตอบโจทย์เรานะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมานานนะ <laughs> มีหลาย ๆ ท่านก็คิดถึงอยู่ว่าทำไมผมไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปเลยนะครับ ก็ยุ่งๆครับช่วงนี้ตัดหญ้าให้วัวให้ควายครับ มันวัวควายมันเยอะมันก็ พอตัดเสร็จก็เหนื่อยแล้วนะครับ บางทีมันก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ ส่วนคลิปการเลี้ยงการดูแลอะไรพวกนี้ก็ ผมทำไว้เยอะอยู่นะครับ ก็เลยไม่รู้จะทำอะไร <laughs> โอเคครับ มีประสบการณ์เกี่ยวกับการปลูกหญ้าก็มาแชร์กันนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย โอเคครับผม